แคบหมูของใครคะ
ของริบบิ้นค่ะ ของตั้มมี่ Channel ค่ะ
<laughs> แคบหมูติดมันกินแล้ว
ติดคอ
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้อง
Channel ค่ะ
มื้อนี้จ้าตั้มกับน้องริบบิ้นค่ะมื้อนี้ตั้มจะพาสู่ผู้สู่คนมากินตำเกาเหลากุ้งสดจ้า
ริบบิ้นมีชุด อันใหม่ริบบิ้นมีระบายสีเหมือนกันค่ะ
โชว์เหรอคะโชว์ผลงานหนูไปหนูไปหนูเพิ่นไปเที่ยวงานมาค่ะพี่น้องเพิ่นไประบายสีไหนไหนดูที่สวยไหม
นี่ สวยค่ะ
อืมอ่ะกินตำกุ้งสดกันเลยเนาะลูกเนาะ
เจนูเจนูโชว์คิตตี้กับ
โอเคโอเคไหนโชว์ดูสิ
กับเจ้าเป็ดนี่ก่อน นี่ค่ะ นี่คงคาระบายสีไม่สวยเลย
<laughs>
เหมือนผีดอกหน้าตาเหมือนสีขาวอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม อ่ะกินเลยลูกมา
นี่ที่ริบบิ้นระบายสีนะคะ
อืม
นี่ น่าสวยไหมคะ
อ่ะให้โชว์สิอ่ะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูสิ พี่บิ้นทำสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ มาจากพี่น้องจ้าคุณอืม อืม
อืม
อร่อยไหมคะอืม แม่ทำอร่อยไหม อร่อยเลยเหรอ ข้าวโพดค่ะ ตำเกาเหลากุ้งสดใส่ข้าวโพดน้ำแต่พี่น้องอันนี้น้องกุ้งนะคะ
อืมอืมอืม
อย่าสดแม่ขอสดน้ำหน่อย อืม อืม อร่อยมากค่ะ คุณแม่กับป๊าป๊าพาไปเที่ยวเหรอคะ ใช่ไหม อืม อร่อยไหม เก่งจังเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่ออกนะเวลาเผ็ดเขาบอกหนูแม่นะคะ มากินตามสีสดๆต่างๆพี่น้องถ้าว่าเผ็ดเพิ่นกับบ่กิน พี่น้องเขาคิดถึงหนูอ่ะง่ายๆขึ้นก่อน
ก็เออก็ใส่เปิดมันเดียว
อืม ว่า อันน้องรีบินมาหรอบอกคือบ่เห็นทายก็พอก็แม่เถื่อว่าเนาะมาแล้วค่ะบอกพี่น้องบอกพี่น้องเขาหน่อยว่ามาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะ เอาไปไหน <laughs> จริงๆก็เลยอยาก เดี๋ยวคนอยากกินน้ำนะก็เลยไปกินข้าวโพด เฮ้ยตำเกาเหลาใส่ข้าวโพดน้ำ อืม อะไรอะไร หยดเลย อืมพี่คือมาให้นะคะกินอืมเห็นแคบหมูอะไรอยากกินแคบหมู แคบหมูของใครคะ
ของริบบิ้นค่ะ ของตั้มมี่ Channel ค่ะ
<laughs> แคบหมูติดมัน
ติดมัน
กินแล้ว
ติดคอ
<laughs> ติด
กี
กินแล้วติด
ติดฟัน
เอากินแล้วติดฟันละลองกินดูสิมันจะเป็นไงเอาลองกินเบิ้งนี่ เอาลองกินเบิ้งนี่แคบหมูมันเป็นไง เอาลองเบิ้ง น้ำหนาน้ำตาเต็มไปด้วยรอยแผล น้องหยิก เชิญเรียกเรียกคุณย่ามากินหน่อย
คุณย่า
<laughs>
คุณย่าจ๋า
อร่อยไหมคะ
เออค่ะ
คุณย่าจ๋ามาเอาเลย
ไหนเรียกเรียกคุณปอนด้วย
เรียกลุงปอนน้องอันดา
ลุงบอล ลุงบอลป้าไอมากินกับหนูค่ะ น้องวายุมากินกับพี่
โอ้ ป้าเบียร์
ป้าเบียร์มากินกับหนู
นั่งกินดิ
นั่งกินดีๆค่ะ ป้าเบียร์แล้วก็พี่ดาวก้อนเหรอ
พี่ดากอนอยู่บ้านพี่ดากอน
<laughs>
กับลุงหน่อยกับพี่สายฟ้ากับกับปะกับกับน้องอันดากับกับป้าไอ
อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะ
เออเก่งจังเลย
อืม
กินผักด้วยนะต้องกินผัก
กินผักด้วยค่ะลูก
ไหนเยี่ยมไง
<laughs> คุณย่าว่าอยากเห็นร้านกิน คุณหอดร้านมัน คุณย่ามาอยู่กับเรากี่เดือนนะ
สามเดือน
สามเดือนเลยเหรอถามคุณย่ายังคุณย่าจะอยู่ไหมสามเดือนนะ
สามเดือน เจ็ดโมงคุณย่าก็จะกลับ
<laughs> ป้าเบียร์กลับแล้ว ป้าเบียร์ก็น้องว่าอยู่กลับแล้วเงาแบบนี้ รอบนี้คุณย่ามาอยู่ด้วย กินแคบหมูให้ดูสิกินแคบหมูตั้มมี่เร็ว
เดี๋ยวป๊าป๊าไปส่งคุณย่ากลับค่ะ
จริงเหรอคะอืมเดี๋ยวถีบ ไม่ถีบไม่รู้นะมันจะโดนกล้องป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊ากล้องจะพังโอเคไหมคะ อืมอร่อยไหมคะคุณได้ค่ะอร่อยค่ะ
เยี่ยม
นี่ระบายสี
ไหนไหนโชว์ระบายสี
นี่ค่ะ ก็แต่
เออเก่งจังเลย
ของเด็ก ที่ที่หนูระบายมัน เนี่ย ที่อันนี้ที่ของขวัญระบาย
ไหนโชว์โชว์กล้องด้วย
เลย
โชว์กล้องด้วยสิของขวัญระบายตัวไหน
ระบายตัวนี้แหละค่ะ
ฝั่งนี้ไงเนี่ยให้พี่เขาดูหน่อย ให้ท่านผู้ชมเขาดูด้วยตัวนี้ของขวัญระบายค่ะ
ตัวนี้ของขวัญระบายค่ะ
ของขวัญ
ของของขวัญที่ของขวัญระบาย นี่
เราอ่างไง
ที่ริบบิ้นระบายนี่น่ารักไหมคะ น่ารักคิตตี้กบก็ด้วย
โชว์กล้องด้วยสิ
โชว์กล้องด้วย
ป๊าป๊ากับแม่พาไปไหนนะไปเที่ยวไหน
พาไปเที่ยว
งานทุ่งศรีเมือง
สวนสนุก
งานสนุก สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกไหม
กินข้าวโพด
กินเลยลูก นี่กุ้งอยู่นี่นะคะลูกกุ้งนี่นะ กุ้งสุกกุ้งของหนูนะคะเห็นไหม กินแค่หมูโชว์หน่อยสิ แค่หมูจิตมันจริงเปล่า
โอ้เก่งจังเลยอร่อย
เป็นไงบ้างอร่อยเหมือนเดิมไหม
จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม
ชอบเส้น
อืม อืมอร่อย <laughs> ชวนคุณตากับคุณยายมากินด้วยนะ ติดป้านเหรอ เกินไปละ เกินไป
ป้อนหัก
โอ้ย ไม่เอาลูกไม่หัก <laughs> แคบหมูป้านหักเลยบอก
มันหักนิดหน่อย
<laughs>
ยอกเด็กอ่ะ
ปั้นหักโยกเยก
อืม
ตำด้วยกันก็ผดหวานแซ่บ
อืม
ใส่ปลาแดกนะพี่น้อง
แม่จ๋า
ค่ะ
เอาน้ำไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดหรอ
ไม่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
<laughs> ไอ้ก็กินต่อ อืม อร่อยไหมคะลูก
นะคะ อืม
หกเหรอ
อืม
อืมมะเขือเทศ
อ่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอ
อืม
มะเขือเทศเอาให้หนูทำไมอ่ะ
อืม
เป้ลองกัดดิมันกัดเข้าไปนิดหน่อย อุ้ย
อืมกินเนาะ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย
อืม
เฮ้ยบีบ
ไม่เอาแล้วบีบมัน อืม
แม่จ๋า
อืม อืม กินได้ผิวจะขาวอย่างนี้เทศกาลกับผ่านไปแล้วครับพี่น้อง เจ้าเราก็ออกพรรษาแล้วปีใหม่เนาะโอ้ยเร็วคักปีหนึ่ง ใส่ที่มาเครื่องปีแล้ว อืม แป๊บเดียว สิเริ่มพศใหม่แล้วค่ะพี่น้อง ไว้เนาะ <laughs> ลูก ลูกอะไรไงไปหนา หันหน้ามา เป็นไง ลูกก็ไงไปหนา ซ้ำนี่เนี่ยเพิ่นยังสิแบบยังยังแบบว่าอยู่น้ำเฮาอยู่นะพี่น้อง
แล้วมันก็เออก็ไกลไปตรงนั้นน่ะ
อืมก็ไก่ก็ไข่ไก่ไข่ไก่ของคนอื่นค่ะลูก ไก่ของคนข้างหลังบ้าน ค่ะ
ข้างหลังบ้านของเราเหรอ
ใช่ ตอนนี้กะเพิ่นเพิ่นยังแบบยังยังยังอยู่นำกับกับเฮาแบบว่า ยังไม่ได้ใช้เป็นยังบ่ได้ไปใส่ชีวิตแบบเพิ่นกำลังสิเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้อง
เมื่อกี้มันอยู่ในกรงนะคะมันอยู่ในกรงนะ
ค่ะ
มันอยู่ในกรงนะคะกอเอ๋ยกอไก่นะ
แล้วก็ไก่อยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นไหม
อือฮึ
อืม ถ้าแม่นจักหน่อยไว้จักหน่อยกะ สิบ่อยากอยู่กับพ่อกับแม่อยากใช้ชีวิตแบบ
อืม
วัยรุ่นของเจ้าของ
เลย
บางเทื่อลูกก็ใหญ่ไวโพด
แม่กินพริกไหมแม่กินพริกให้ให้หนูดูหน่อยค่ะ
หือ อืมนี่ไงพริก
พริก กินพริกให้หนูดูหน่อยค่ะ
อืม เผ็ด
กินอีกค่ะ
ไม่เอาละเผ็ด สามอารมณ์
อ่ะกินเลยกินเลย
เป็นอย่าง
ยำด้วย
เออ
อร่อยไหมคะ
อืมผม ไปเที่ยวไหม
ไป
น่ะ นั่งดีๆสิ
พูดเพราะๆลูก
ไปไหมคะ
ไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดือนหน้าพาไปเที่ยวเลย โอเคไหมคะ
ค่ะ
อย่าดื้อนะกินกุ้งให้หมดเร็ว ฮึบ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  เฮ้ยจะหมดแล้วว่ะจะหมดแล้วเอ๊ะของแม่เหลือตัวสุดท้ายนะ
แข่งกันแข่งกันเลย
ของแม่ชนะแน่เลยของแม่ชนะแน่เลย หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยหนูเหลือตั้งเยอะ
หมดยังไม่หมด
หนูยังไม่หมดเลยแม่จะชนะก่อน
รอหนูก่อนค่ะ
แม่รอด้วย
ให้หนูกินหมดก่อนได้ไหมคะกุ้ง
ได้ค่ะ
เอารีบกินก่อน
เฮ้ยไม่จะหมดแล้วนะ มันนั่งดีๆเดียว ฮะอ๋อจะหมดแล้วเหรออุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วแม่ต้องทำตอนนี้ อะไรเรากินเลยอ่ะแม่จะรอแม่รออ่ะแม่กินแคบหมูรอ
บอกลุงหน่อยหน่อยลุงหน่อยอร่อยจังเลยแบบเนี้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะอวดลุงหน่อยเดี๋ยว
อร่อยจังค่ะ
บอกลุงหน่อย
เดี๋ยว
อร่อยจังเลยลุงหน่อยแบบเนี้ย
แม่กินหมดแล้วนะ แม่กินหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
หืมเอาหมดแล้วเหรอ อืมได้แล้วแม่แพ้ อืม ตบมือให้คนเก่งเลย โอ้ยหมดหรือยังของตัวเองอ่ะ
หมดแล้ว
แม่แพ้เหรอแม่แพ้ใช่ไหม เมื่อยป่ะ
เป็นเลยลูก
เฮ้ยป่ะ
กินน้ำก่อน
กินน้ำอ่ะ เก่งยังเลย โอ้เอาเอาโอ้อะได้ชัยชนะไปเลยเดี๋ยวเลี้ยงขนมไอติมสองแท่งโอเคไหมคะ คุณย่าพาไปซื้อ วีรกรรมเพิ่น ลุงเพิ่นมามาค่ะพี่น้อง
ปิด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 
เพิ่นละตัวลุงว่า อยากกินไอติมเพิ่นวาจั่งสิผัดพ่ออยากกินไอติมแล้ว ก็ละพาลุงเพิ่นยางเนี่ยร้านอยู่ใกล้ๆเองค่ะเพิ่นวาจั่งสิลุงเพิ่นก็ส่งเมาแน่นะค่ะ แล้วที่นี่ เพิ่นกับย่าพากันยางไปกับของขวัญพี่น้องฮู้ว่าว่าร้านไอติมจากปากทางบ้านตามนี่ไปหาร้านค้าไอติมมันสิอยู่อีกหมู่บ้านนึงพุ่นเด้ค่ะแต่ว่ามันอยู่หมู่บ้านติดกันบ่แต่ร้านไอติมอยู่จากปากทางน่ะประมาณ
ไม่ได้ลูก
เกือบประมาณสามกิโลพี่น้องค่ะริบบิ้นพระกับของขวัญแสบคักพาลุงยางไปซื้อไอติมลุงกัทั้งเมาเหล่าแน่ทั้งเมาแดดแน่พี่น้องตั้มก็เลยหาลูกไปซ้ายว่าสันว่า ปัดผ้ากันไปก็เลยว่าพี่เบียร์พาเขาไปหาลูกแน่ว่าสันก็เลยว่ามันต้องไปร้านไอติมร้านนี้แน่นอนเพราะอยู่ในบ้านมันมีแค่ร้านเดียวนะคะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่พากันไปพี่เบียร์กับพา พาขับรถไปพากันนั่งกอซอยอยู่ลุงก็กินไอติมอยู่ไอติมหางเสืออันนี้ก็พากันนั่งหัวเปียกเบิด อันปั๊มไปหัวตำหัวว่าสันเพราะตั้มก็บ่เคยเข้าไปในหมู่บ้านข้างในนะถึงจะอยู่นี่แต่บ่เคยไปนะว่า แนวเคยบอกคนว่าเด็กหน่อยเนาะมันจำทางได้บ่ล่ะ ลุงก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วคนว่าลูกไอ้เพื่อนละริบบิ้นก็เลยบอก คุณลุงเหลืออีกนิดเดียวเองเนี่ยก็จะถึงแล้วว่าสันของขวัญละว่าพอแล้วไม่ไหวแล้วว่าสันของขวัญ แสบแห้งไปหอดเป็นสามกิโลลุงเจ้าหาบหาบแม้พี่น้องคะมื่อนี้ต่ำกับน้องของไอริบบินนะคะพี่น้อง กะกราบขอบคุณสุผู้สุคนด้วยค่ะพี่น้องค่ะที่รับชมรับฟังด้วยค่ะเด้อกราบขอโทษขออภัยในการ
เสร็จแล้วค่ะ
กินมุ่มม่าม การกินบ่สุภาพน้ำใจพี่น้องจ้าอีกคนนึงมาแล้วค่ะกำลังปวนมานี่มาไหนผลงานของใครไอ้เป็ดน่ะเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่กดจ้ายังไม่กดเลย โอเคเอา เอาเป็นว่ามือนี่คลิปนี้ค่ะต่ำกับน้องริบบินกับน้องของขวัญค่ะขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
แล้วขวดนิ้ว
บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อย โอ้ยหน้าดิ่งค่ะ